จ้องเขม็งด้วยดวงตาที่กลวงโบราวกับบ่อน้ำไร้ก้น เอียด ม้าหมุนหยุดกระทันหัน เสียงดนตรีเงียบลงทันที แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม และในจังหวะที่น้ำกระพริบตา ร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงม้าไม้ที่หยุดนิ่งและว่างเปล่า
เฮ้ย น้ำสะดุ้งสุดตัว คว้าแขนเสื้อของเสือไว้แน่นจนตัวสั่น คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่แปลกๆว่ะ เสือพูดด้วยน้ำเสียงเบา สีหน้าของเขารู้สึกไม่ค่อยดี เขาไม่ได้เห็นสิ่งที่น้ำเห็น แต่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เหมือนฝันร้ายรอบตัว ผู้คนมากมายที่เดินสวนกันไปมา ไม่มีใครพูดคุยกัน ไม่มีใครสบตากัน ทุกคนมีใบหน้าเรียบเฉยที่ประดับด้วยรอยยิ้มค้างๆ เหมือนคนที่ไม่มีชีวิตชีวา